สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 16 นะคะ วันนี้กลุ่มที่ 16 ทำเว็บไซต์เกี่ยวกับMotocycle นะคะ ก็หากท่านผู้ใช้ <laughs> ต้องการทราบชนิดสินค้าหรือว่าอยากใช้เว็บนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ เว็บไซต์นี้นะคะ คลิกที่ช่องสีขาวๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อเว็บไซต์ลงไปนะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ หลังจากนั้นหน้าแรกของเว็บไซต์เราก็จะขึ้นมานะคะ จะเป็นอย่างที่เห็นนี้นะคะ ก็ ให้ผู้ใช้นะคะทำการสมัครสมาชิกก่อน ถ้าเกิดยังไม่สมัครสมาชิก ก็จะไม่สามารถเข้าระบบได้นะคะ ดังนั้นให้คลิกที่ Register นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่ชื่อที่ช่อง username นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ให้ใส่ชื่อสมมติเป็นชื่อของสองนะคะ TITIRAT แล้วก็ password นะคะ 1234567 8 ทิติรัตน์ ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่านผู้ใช้นะคะ 0883742344 แล้วก็ อีเมลของท่านผู้ใช้นะคะ ค่ะ นี่ของสอง หลังจากนั้นเมื่อผู้ใช้ทำการกรอก เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านผู้ใช้นะคะ คลิกที่ปุ่ม Submit นะคะ เพื่อจะทำการ บันทึกข้อมูลของท่านผู้ใช้ไว้ในระบบค่ะ คลิกค่ะ เมื่อมันบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้า iRecord Address นะคะ หลังจากนั้นให้ผู้ใช้นะคะ คลิกที่ Go to Index นะคะ เพื่อจะทำการ เข้าระบบค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแรกเหมือนเดิม หลังจากนั้นให้ผู้ใช้นะคะ ใส่ username ที่สมัครเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทิติรัตน์นะคะของสอง 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าเครื่องเป็นอะไรหลังจากนั้นให้ท่านผู้ใช้นะคะ คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ เพื่อจะทำการเข้าระบบนะคะ คลิกเลยค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ลองเข้าตัวเองให้ได้ก่อน
มันสามารถตัดได้นี่พี่ดิษไม่หรอก
กด Enter ไม่ได้ต้องคลิก
เริ่มมาใหม่ใช่ไหม
มาอย่าเพิ่ง มาพูดเลย
ค่ะ ก็เมื่อท่านผู้ใช้นะคะ ทำการกรอก ชื่อและ password เสร็จเรียบร้อย ก็จะทำการเข้าระบบและก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นหน้าของ
ไม่
สินค้าก็จะมีรูปภาพ ขออภัยนะคะ จะมีรูปภาพมอเตอร์ไซค์มีชื่อมอเตอร์ไซค์มี ยี่ห้อ มีราคา แล้วก็มีปุ่มให้ แก้ไขนะคะ แบบสามารถให้ท่านผู้ใช้เนี่ยอัปเดตสินค้าได้ตลอดเวลา สามารถอัปเดตชื่อของสินค้าและราคาได้ตลอดเวลานะคะ ก็ถ้าหากท่านผู้ใช้ไม่พอใจใช่ไหมคะ อยากเปลี่ยนราคาของ Scoopy i S12 นี้ใช่ไหมคะ คือราคานี้มันถูกไปใช่ปะเราอยากเปลี่ยนนะคะ เราก็ copy ชื่อไปก่อนค่ะ นี่ค่ะทำการคัดลอกปั๊บเรียบร้อยใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะให้ท่านผู้ใช้นะคะ มาคลิกที่ edit นะคะ เพื่อทำการอัปเดตนะคะ ก็ใส่ชื่อที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ทำการวางลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ราคาที่ท่านผู้ใช้ปรารถนานะคะ ก็จะเป็น สมมติ ยี่ห้อนี้ราคาขึ้นเป็น 53,000 นะคะ ขออภัยค่ะ บ่อยมากค่ะ 3,000 อ่ะ โอเคแล้วใช่ไหมคะ ก็คลิกที่ปุ่ม submit นะคะ เพื่อทำการแก้ไขแล้วก็อัปเดตราคาใหม่ขึ้นไปนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ก็อันนี้คือทำงานอัปเดตเสร็จแล้วมันก็จะ ขึ้น คือเมื่อกี้เราทำการอัปเดตหนึ่งรายการมันก็จะขึ้น1 record อัปเดตใช่ไหมคะ จากนั้นก็ให้ back กลับค่ะ คลิกที่ปุ่มลูกศรย้อนกลับนะคะ ก็จะมาที่คลิกอีกรอบนึงค่ะ ก็ แล้วก็ <laughs> reset นะคะ ค่ะ เห็นไหมมันก็จะขึ้น ราคาที่ผู้ใช้อัปเดตเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ หากท่านผู้ใช้พอใจแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ถ้าสมมติท่านผู้ใช้ อยากเพิ่มออเดอร์ สมมติว่าเฮ้ยสินค้านั้นนี้มันน้อยไป มัน ไม่เอาไม่พอใจอะไรอย่างนี้ ก็อยากเพิ่มก็ให้ ท่านผู้ใช้คลิกที่ปุ่ม add order นะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นหน้านี้ แล้วก็ให้ท่านผู้ใช้ใส่ชื่อสินค้านะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตหาสินค้าที่เรามอไซค์ที่เราจะใส่ค่ะ Google นะคะ Motocycle โอเคค่ะ ค่ะก็จะ ส่งเจ้ารุ่นนี้แล้วกันนะคะ Stop ค่ะมีเสียงด้วย แล้วก็เอาที่เราเมื่อกี้มาวางนะคะ แล้วก็ราคาก็ มาวางที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็ลบเก่า ค่ะนี่จะเป็นรุ่นอเมริกัน 2012 นะคะ แล้วก็โมเดล เป็นของ โมเดลก็คือ 2012 นะคะ กันนะคะ จะได้หาง่ายๆนะคะ save นี่นะคะ แล้วก็ให้ผู้ใช้ Open นะคะ หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ใช้นะคะ
คลิกที่
โมเดลก็จะเป็น
Add นะคะ เพื่อจะทำการ
ชื่อนี้นะคะแล้วก็เอามาใส่ที่ห้องโมเดลค่ะ
อัปเดตสินค้าใหม่ๆขึ้น เพิ่มที่หน้าเว็บเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็วางนะคะ หลังจาก ก็ให้
ค่ะ ก็จะเป็น
เลือก photo ที่ปุ่มนี้
ขึ้นคำว่า I record address นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ท่านผู้ใช้ ย้อนกลับนะคะโดยคลิกที่ปุ่มลูกศรเพื่อย้อนกลับไปที่หน้า
มาทิ้งไว้ที่ เดสก์ท็อปแล้วกันนะคะ จะได้หาง่ายๆนะคะ
ที่รับนะคะ แล้วก็ refresh ค่ะ ก็จะขึ้น เพิ่มนะคะ
ให้คลิกที่ปุ่มเลือกไฟล์ค่ะ
แต่ถ้าหาก ผู้ใช้
แล้วมาที่เดสก์ท็อปที่เราเซฟรูปภาพไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ไม่ชอบนะคะสามารถ
ก็จะ
แก้ไขหรือว่า
นี่นะคะ
อยากลบข้อมูล
แล้วให้ผู้ใช้ Open
ของสินค้าออกบางตัวออกนะคะ
นะคะ
ก็ให้
หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ใช้นะคะคลิก
คลิกที่ปุ่ม delete นะคะที่ปุ่ม add แล้วก็ใส่ชื่อสินค้า
ค่ะแล้วก็เพื่อจะทำการ
อัปเดตสินค้าใหม่ๆขึ้น
ที่เราจะล บออกจากระบบค่ะ
เพิ่มที่หน้าเว็บเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ก็เอาเป็นเมื่อกี้นี้นะคะ
ค่ะ ก็จะเป็น ขึ้นคำว่า
เป็น
I record
American 2012
address นะคะ แล้วก็ให้ท่านผู้ใช้ ย้อนกลับนะคะ โดยคลิกที่ปุ่มลูกศรเพื่อย้อนกลับไปที่หน้า
แล้วก็เอามาใส่ที่ช่องนี้ค่ะ
ที่รับนะคะ แล้วก็ refresh ค่ะ
หลังจากนั้นก็กดปุ่ม submit เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ลบ
ก็จะขึ้น เพิ่มนะคะมันก็จะทำการลบหนึ่งรายการ
ค่ะ
นะคะ จากนั้นก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าสินค้าแล้วกด
แต่ถ้าหากผู้ใช้ ไม่ชอบนะคะสามารถก็จะหายไปค่ะ
ปุ่ม refresh นะคะ แก้ไขหรือว่าอยากลบข้อมูล
ค่ะสำหรับเว็บไซต์ของเราก็
ของสินค้าออกบางตัวออกนะคะ
มี
ก็ให้
การใช้งาน
คลิกที่ปุ่ม delete นะคะ
เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ
ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อสินค้า
ค่ะแล้วก็หากท่านผู้ใช้นะคะ
ที่เราจะลบอย่าลืมออกจากระบบนะคะหากต้องการออกจากระบบให้ท่านผู้ใช้คลิกที่ปุ่ม
จะลบออกจากระบบค่ะ ก็เอาเป็นเมื่อกี้ นี้
log out นะคะคือปุ่มตรงนี้ค่ะ
นะคะ เป็น
ค่ะ ก็จะกลับมาเป็นหน้าแรกหน้าเดิมนะคะ
อเมริกัน 2012
ค่ะ ก็กลุ่มของข้าพเจ้าก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามา
แล้วก็เอามาใส่ที่ช่องนี้ค่ะ
เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากนั้นก็กดปุ่ม submit เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลบ
บ๊ายบาย
ค่ะ
มันก็จะทำการลบหนึ่งรายการ นะคะ จากนั้นก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าสินค้าแล้วกดปุ่ม refresh นะคะ ก็จะหายไปค่ะ ค่ะสำหรับเว็บไซต์ของเราก็ มี การใช้งานเพียงเท่านี้นะคะก็ง่ายๆนะคะ ค่ะแล้วก็หากท่านผู้ใช้นะคะอย่าลืมออกจากระบบนะคะหากต้องการออกจากระบบให้ท่านผู้ใช้คลิกที่ปุ่ม log out นะคะคือปุ่มตรงนี้ค่ะ ค่ะก็จะกลับมาเป็นหน้าแรกหน้าเดิมนะคะค่ะก็กลุ่มของข้าพเจ้าก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามา เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย